คุณผู้ชมค่ะมาติดตามหนุ่มหล่อคนนี้บ้างดีกว่าไอซ์
ค่ะ
พาริสค่ะอัปเดตผลงานละครของตัวเองนะเพราะว่ามาร่วมงานกับช่อง 3เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยค่ะในละครโลกหมุนรอบเธอค่ะของผู้จัดพี่แอนทองประสมนั่นเองโหคุณผู้ชมดูรายชื่อนักแสดงซะก่อน
อืม ค่ะ นี่โบเมลดาไหมเจมส์จิ
อุ๊ยเอ็นดูแต่ละ
น่ารักมาก
รายุเออ
คน
ดูจากรูป fitting ค่ะฮือฮาเลยคุณผู้ชมเพราะว่าได้เห็นนักแสดงนำเจมส์จิรายุโบเมลดาไอซ์ พาริสใส่ชุดนักเรียนกันแบบนี้แถม inner ในการโพสท่ามันไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
อันนี้คือเจอกันครั้งแรกแต่ว่ารู้สึกแบบสนิทกันมานานมาก
ค่ะ
ค่ะ
ไอซ์ค่ะมาเผยเบื้องหลังว่าการถ่ายทำมาสนุกมากๆเลยตั้งแต่ fitting อารมณ์การทำงานก็เหมือนเป็นภาพที่ทุกคนได้เห็นเลยคือมีเสียงหัวเราะกันตลอดทั้งกองไม่รู้สึกเครียดเลยแล้วก็ไม่รู้สึกกดดันค่ะแม้จะเป็นการทำงานกับช่อง 3 ครั้งแรกแถมยังแอบเมาส์2นักแสดงด้วยนะทั้งโบแล้วก็เจมส์นะคะเดี๋ยวไปฟังกันนิดนึงค่ะ
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพวกเรา3คนเนี่ยแบบสนิทกันได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไง
ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
ผมกับพี่เจมเป็นนักร้องกันอยู่2คนชอบจัดมินิคอนเสิร์ตอยู่ในกองแบบ เฮ้ฮาฮือกันอยู่ทั้ง ไม่มีใครบอกแล้วอยู่ ล่าสุดครับไปอยู่ๆพี่เจมก็หยิบแท็บเล็ตของเขาขึ้นมาบอกว่าไอเราต้องทำเพลงกันแล้ว ติดอะไรก็ไม่รู้ทำเพลงจริงจังแล้วก็แบบนั่งกดอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเอาจริงดิพี่ว่างขนาดนั้นเอามาลองดูตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นคุณชาย นิ่งๆช่วงนี้เขาแบบเขาชอบเดินมา brother brother ใส่เราเราก็แบบ yes bro
เจมส์จิรา ยุ
Yes bro นะคะ <laughs> น่ารักดีนะ
yeah like that like that
สนิทกันมากเลยคุณผู้ชมค่ะส่วนลีลาในคอนเสิร์ตตันไฟตันค่ะที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยไอซ์ก็ถูกพูดถึงจากลีลา
ค่ะ
โอ้โฮ
การโอ้โห
โอ้เอวเด้งเอวเด้ง
เอวเด้งเข้า
โอ้โฮฉัน
นี่ไง
สู้แบบนี้
ลืมภาพพระเอกเขาไปเลย
แต่หน้านิ่งเลยนะแต่
เออ
<laughs> เออชอบอะชอบ
ว่าเอวเนี่ยโอ้โหโอ้โห
โอ
คุณผู้ชม้เจ้าตัวบอกว่าเจอสายแข็งเรื่องการ
ค่ะ
entertain ค่ะในคอนเสิร์ตก็เลยขอใช้ทั้งเสียงร้องแล้วก็ลีลาเข้าสู้สายแข็งแบบนี้ละกัน
ค่ะ อ้อ
ค่ะ
เรียกได้ว่าจำชื่อเพลงที่ตัวเองร้องไม่ค่อยได้หรอก
เออ
อืม
แต่ขอลีลาดีไว้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังส่งกำลังใจให้เพื่อนบิวกินด้วยเป็นหนึ่งในศิลปินที่จะมาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะแต่ว่าบิวกิน
เออ
ติดโควิด
น่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อืม อืม
นะคะก็เลยไม่ได้มาด้วย
ค่ะ
ขอให้หายไวๆนะจ๊ะบิวกิน
อืมนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบโอ้โหมีความสามารถครบถ้วนจริงๆน้องไอซ์พาริ
ใช่
ใช่ค่ะ
สนะคะอืม
ชอบนะเต้นตั้งแต่บัตร500ทะลุไปนู่น3,000เลย
จริงเอวดีดี
นะคะ 3,000เนี่ยยังเห็นเอวไหวๆอยู่เลยอ่ะนะคุณผู้ชม
ค่ะ